คนนอกหรือคนในวงการ เต้ว ณฐพรถามเต้ยตรงๆหนุ่มคนใหม่คือใคร สวยน่ารักแบบนี้ก็โสดได้ไม่นานสำหรับนางเอกไซมินิเต้ย จรินทร์พรก่อนหน้านี้เธอได้พักเรื่องความรักไปนานถึง2ปีหลังจากที่เลิกรากับพระเอกร่วมช่องอย่างอเล็กธีรเดชก่อนหน้านี้เต้ยได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวความรักครั้งใหม่ว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วแต่ยังขอไม่บอกว่าคือใครล่าสุด 22 มิถุนายนเพื่อนสนิทอย่างเต้ว ณฐพรได้ออกมาพูดเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ของเพื่อนสนิทว่าถามเต้ยอยู่ตลอดว่าหนุ่มคนใหม่คือใครเขาเป็นใครแต่ก็ไม่ได้กดดันเพื่อนปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีอะไรแน่นอน 100% ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆซึ่งแต้วเผยต่อว่าตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันคงต้องรอให้ฝั่งของเต้ยออกมาพูดเองซึ่งแต้วเผยว่าให้กำลังใจเต้ยและคอยเอาใจช่วยอยากให้เต้ยมีความสุข